พี่น้องจ๋า มาคุยลาบปลาดุกนำกัน แซ่บแซ่บ ลาบปลาดุกแบบบ้านเฮา ใส่ข้าวคั่วหลายๆ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยกซ้ำใส่เลยเด้อจ้ะเด้อ มีผักกาดขาว แซ่บ พี่น้องได้หยังกินเนาะจ้ะเนาะ อาหารจานเดียวคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ปลาดุกตัวใหญ่ใหญ่ สูตรเดิม ใส่ข่า แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ใส่ปลาแดกนำ พี่น้องจ๋า กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งแล้วใหม่ๆ พี่น้องจ๋า อู้ย เอามาคุย มื้อนี้ใส่ใบมะกรูดเนาะ หอม หอมใบมะกรูด หอมต้นข่า ร้านนี้เขาเจ้าเฮ็ดแปลกๆ แซ่บ แปลกแต่ว่าแซ่บ มื้อนี้ใส่ต้นข่า ใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูด อู้ สุดยอดเลย หอม สมุนไพรครบเลยจ้ะ ใบโหระพา แซ่บคักอีหลีจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ได้หยังกินเนาะ อิจฉาผู้เพิ่นได้กินแกงเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ทางนี้ก็มีอยู่จ้ะ มันเป็นเห็ดค้างคืนหลายๆ ก็เลยบ่อยากซื้อ บางเจ้าก็ต้มแพ็คใส่ถุงมา บ่แน่ใจเนาะ ถ้าอยากได้ของสดๆเด้อจ้ะพี่น้อง ไปตลาดบางซื่อ ของสดจากต่างจังหวัด กินแบบนี้ก็ได้ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง มาคุยเอา แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง โอ้โห น้องจ๋า อาหารจานเดียวแซ่บ ขอบคุณที่รับชมคลิป พบกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย